สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูนะครับอ่า สามพ่อลูกก็สามแม่ลูกนะครับสามแม่ลูกไม่ใช่สอง ครับเรามาดูกันนะครับ ว่าหมูแดงกับคุณแม่เป็นไงบ้างครับ เฮ้ย
ห้าหนึ่ง อะไร อะไร ทำไรนักกีฬาหักศูนย์คะแนน
มาดูครับมาดู การออกกำลังกายในช่วงยามเย็นนะครับ
หกหนึ่ง
อืมอืม เอ้าโอ้ยไม่คือหรอกไอ้นั่นน่ะ
สามลูกเกม โอ้ สองเจ็ด
ทีนี้ก็ พอออกกำลังกายเสร็จก็ต้องไปดูเมนูกินนะฮะ
ออกแล้วจะทำ
ใช่ครับหลังออกกำลังกายแล้วก็ต้อง มีการเสริมกำลังนะครับ
สี่เจ็ด
เดี๋ยวร่างกายไม่สุขภาพนะครับ อ๋อออกเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้ของขวัญอะไรวันนี้ของขวัญวันนี้นะ
แปดสี่ เก้าสี่
นี่เป็นกองเชียร์นะครับนี่กองเชียร์ของเรานะครับนี่ อ่า ทำงานดีหน่อยครับว่าตัวผู้ว่าทำงานดีหน่อยเป็นกรรมการนะครับนั่น อืม เดี๋ยวเราดูนะครับหลังจากออกกำลังกายแล้วจะมีเมนูอะไรตอนเย็นนะครับ อ่า อันนี้พี่กับน้องนะครับพี่กับน้อง
โอ้โหโอ้โหอ๋อ หนึ่งศูนย์
อ่ามาดูกันนะครับพี่กับน้องเขาเล่นอะไรกันนะฮะ
โอ้โห โอ้ ออกไหม
โอ้
ฮะ ลง มีมีมี
สังเกตดูนะครับสังเกตดู เหมือนกับพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ เหมือนคนเดียวกันเลยนะฮะ
ต่อยสองเลยไปอยู่สองคนเลย ต่อยสองเลย มันอยู่กับพ่อสองคน
เดี๋ยวมาดูพี่กับน้องเขาตีไอ้แบดกันก่อนนั่น
สองหนึ่ง
พี่สายจะวิ่งไม่ไหวแล้วครับพี่เสียเส้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอรอดูนะครับตอนกินเลยนะครับ โอเคครับ
หลังจากที่ นักกีฬานะคะของเรานะคะ วอร์มร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็พักแล้วเหนื่อยแล้วนะครับเก็บอุปกรณ์แล้ว เรา มาดูเมนูนะคะ เมนูหลังจากออกกำลังกาย นี่ค่ะ โอ้สีสัน อาจจะไม่ค่อยเด็ดดวงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ตำเอง มาวะหมู ไปไหนแล้วโอ้โห ร้านนี้อันนี้ขายใช่ไหม
ในสายด่วนครับสายด่วน
นี่ ทอดขายใช่ไหม
สายท้าย
สามจานห้าสิบนะคะ จานละยี่สิบสามจานห้าสิบมี มีจิ้งหรีด แล้วก็ ดักแด้นะคะดักแด้ก็จะเป็นดักแด้ซื้อมาจากตลาดนะคะเนี่ยไม่ใช่ดักแด้ที่เลี้ยงเอง อืม อืม มีผัก นี่ค่ะประมาณนี้แค่นี้ค่ะวันนี้ ไม่เอาข้าวหรือว่าใครจะเอาข้าว
เอาครับ ไม่เอา แคบหลายแคบหลาย
อืม หมู โอ้หมูไม่กินบอกวันนี้นะ เราไปจากไทยตอนเดิมไหมเออ มาที หิโพ
อือมากินครับแซ่บนัวมาครับนะ
อ้าวมาชิมส้มตำของเรานะคะ
อืม ชอบนี้ครับผมชอบนี้ อ่า
ชิมก่อนโอ้หมูมันไม่กินว้าว
มันไม่รู้จะถือมายังไง
อืม ไม่ถือกับว่าเด็ดมากแต่ก็ พอได้นะคะ นักกีฬาหมูทำอะไรอยู่
รอมาม่า
เอากินมาม่าเหรอ นักกีฬาหมูกินมาม่านะคะ แบบ
อืม
ง่ายๆนะคะ ไม่เน้น โปรตีนโอ้ไม่เน้นคาร์โบไฮเดรต ไม่เน้นแป้งนะครับเน้น
งั้นไขมัน
ไขมัน บรรยากาศช่วงแบบพลบค่ำเลยนะคะหลังจากแบบเล่นแบดออกกำลังกายเสร็จนะคะนี่ โอ้เด็กๆก็โยนอาหารช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าหมู ของเรา ได้เมนูอะไรนะครับ อ่ะยั่วๆนะครับ
แบบไรครับ
แมงทอดกินกับส้มตำ
อืม
แล้วก็มีผักถั่วพู นะ เมนูของหมูจะเป็นยังไงนะครับ รอชมนะคะอ้าวมาแล้วครับไหน คุณได้เมนูอะไรครับ
มาม่าครับ
เอามาม่าทำไมน้ำเต็มอย่างนั้น
อ๋อตอนนั้น
มันเป็นมาม่าสูตรไหนเนี่ย
สูตรหมูแดง
ฮะ
สูตรหมูแดงเดี๋ยวก็เอาน้ำไปทิ้ง
สูตรหมูแดงนั้นคือสูตรอะไร ทำไมใส่น้ำเต็มอย่างนั้น
สูตร เดี๋ยวเราก็จะเอาเทน้ำทิ้ง
อ๋อเป็นมาม่าแห้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ว้ามาบังกล้องดูอ่ะ
อืม อืม
เอาทำยังไงครับสูตรต่อไป มันจะหกไม่ได้กินนะ นั่นนั่นเอา ไอ้เหาะชิมนา
มันยิ่งพูดแล้วยิ่งไม่กล้าทำ
ให้ช่วยไหม
ไป
ไป เอา ดูนะครับ เดี๋ยวต้องต้องเทน้ำทิ้งก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ห้ามไม่เส้นตก
เอามันก็ดีตกบ้างสิเนาะ
อะไรนะครับคุณพ่อ
นู่นไปนู่นนะไปไปเยอะ ไปกินของยากงั้นเหรอเนาะ มันกินของยากกันเป็นนั่นเหรอเนาะ
อยากตรงไหน
เอาไป
อ่ะ ไม่ช่วยกันกินหน่อยเด้อ
โอ้
เวลาที่ขี้แตก
แน่ใจเพราะว่าให้แม่ช่วยกิน
ดีช่วย
มันจะเหลือไหม
เออ
มันจะเหลือถึงแม่ไหม
แม่ช่วย
เอารอดูนะครับมาม่าอะไรนี่ <coughs> เผ็ดเกาหลีเหรอ
ใช่บอกให้หน่อย มือลื่นป้าป๋า
อ่ะ
โอ้หน่อย
ป๊า ทำเองอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง
เฮ้ มือลื่นเนาะ
มันไกล
ชิมส้มตำแม่หน่อยเป็นยังไง นี่ส้มตำเริ่ม เริ่มลดลงแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรอดูโอ้สีสัน เกาหลีอันนี้มันออกจะดำๆบ่หมูใส่ให้หมดวะ
ใส่นิดเดียว นี่ใส่นิดเดียวกว่าก็เผ็ด
ไว้ในจานไว้ในจานเออ
มันจะหกนะแม่
โหอันนี้เหรอเผ็ด มันเผ็ดอยู่ตรงน้ำนี่เหรอ
อืม
แล้วกลัวเผ็ดแล้วจะกินทำไมมาม่าเผ็ด
เราต้องทดลองดูก่อน ถ้าสีมันดู
เออสีมันดูแบบน่ากินเนาะแพนวันกินตัวนี้ไหม
อืมคูณสองใช่ไหมหมู
ใช่ปะ
อันนี้คูณสาม
มีคูณสามด้วย
ไม่ใช่มันเป็นซองสีดำไหม
โอ้แต่อีก
ของแม่ใช่ไหม ที่อยู่ตรงกลางน้ำมันอ่ะ
อืม
ไม่อันนี้พี่เต้ยก็ซื้อมา
คูณสองเลยหมูเอ้ย
ใช่คูณสอง
โอ้คูณอะไรก็กินไปไร
นี่ช้อนหนู
เฮ้ย อะไรคิดเลย
เฮ้ยเสียทุบ มาล่า
เอาจะได้ชิมไหมนี่
มันเผ็ดตรงน้ำดำๆนี่แหละ
โอ้เผ็ดกว่าส้มตำอีกใช่ไหม
ใช่
เพราะส้มตำเผ็ดแล้วสู้เกาหลีไม่ได้เหรอ
ถ้าถ้าเออ มาม่าเกาหลีมาเลเซียน่ะอุ้ยเผ็ดมาก
เหรอเอาซิมซิมไหนขอซิมก่อนนั่นเป็นยังไง มันเอ๊ะ ดำๆแบบนี้เป็นยังไงเนาะ ขอซิมก่อนนะคะ
ไง
ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก
มันไม่ได้ใส่หมดเลย
มันไม่สู้ซ่าสู้ส้มตำไม่ได้หรอก ส้มตำมันสู้ซ่ากว่าฮะ
โน้ตได้ครับ
ดูครับ เหงื่อแตกแล้วครับ ออกกำลังกายว่าได้เหงื่อแล้วสู้กินไม่ได้อะ กินได้เหงื่อกว่าใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ
อ่ะ ขอลุยก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกเดี๋ยวเราไม่ทันเขาตำจะหมดก่อนเรานะครับ เราดูตอนต่อไปครับจะหมดหรือไม่หมดนะครับส้มตำ จานนี้กับมะเร็ง
เก้าอี้ก็มี
ห้านาทีผ่านไปนะครับโอ้โหโอ้โหดูมือใหญ่ๆ อะไรครับนั่น มาเผ็ดกะหรี่ กินกับแมงอีสาน
อืม
ถูกกันไหม
ถูกกันมาก
โอ้ดูสิบ้าเดี๋ยว ดูโอ้เป็ด ตายทีมงานนี้ เหงื่อเริ่มออกมาแล้วครับ เหงื่อเริ่มเปียกแล้วครับตอนนี้
น้ำไม่เปียกอะไรเลย
เราไม่ใช่ทีมงานเหงื่อออกเนาะ หัวหน้าทีมใหญ่ครับ แซ่บหลายค่ะส้มตำ เหลือแต่เครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะเลาะเล็มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า เผ็ดเกาหลีก็ตามมาเรื่อยๆครับเผ็ด เออ ได้แมลงช่วยใช่ไหม
น้ำตาเกือบไหล
น้ำตาไหลแล้ว เอา อันยองครับอย่ากินนะครับทำงานหน่อยครับสุดท้ายแล้วครับ
อืม ครับผม แซ่บหลายครับแซ่บหลาย อืม
เอาทำงาน
ให้โชว์กันด้วยโชว์ก่อนครับ
แม่ความร้อนปะทะกับความเผ็ดเป็นยิ่งเผ็ด
เออเนาะ
นี่ครับ อืม
โอ้ยยามให้เฮ็ดงานกับบ่เฮ็ดได้บัดจังซี่
แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้กดแชร์เข้ามาช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม
บอกบ่ได้พี่น้องโอ้ยให้ปิดไลฟ์ซ้ำสิเว้าได้แซ่บหลายพุ่นเศร้าบ่ได้ ถ้าเศร้ากับเพชรนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับหมูสู้ๆครับสวัสดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห คุยไม่ได้ครับ